สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับสาวสกลคนคำตากล้าจ้ะ คลิปแรกของปี สองพันยี่สิบสอง จ้ะ มื้อนี้วันที่ สิบสาม ทับสอง พศหกห้า หรือว่าวันที่ สิบสอง กุมภา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นคลิปแรกของปีจ้ะ สาวสกลก็บ่ได้เฮ็ดคลิปมาโดนล่ะ บ่แม่นสิพอปีละบ่ ย้อนยากนั่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่มีเวลาจ้ะ มื้อนี้ก็เลยอยากมาอัดคลิปเว้านำพ่อแม่พี่น้อง ลืมสาวสกลละบ่ ช่วยกดช่วยกลับมาติดตามสาวสกลแหน่เด้อ ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้สาวสกลแหน่เด้อจ้ะ กลับมาแล้วจ้า กลับมาแล้ว <coughs> มาช่วยเป็นกำลังใจให้สาวสกลแหน่เด้อ มื้อนี้มาเปิดคลิปแรกเนาะ พี่น้องก็อย่าลืมกันเด้อ มากดติดตามแหน่เด้อจ้ะ เมื่อคลิปแรกของปีก็มีแนวกินบ้านๆเฮามาฝากจ้ะ พอดีไปย่างตลาดเช้า ไปย่างตลาดมาแล้วบัดนี้อั่นไปพ้ออั่นปลาสะแงงจ้ะ อืม ปลาสะแงงแล้วบัดนี้ไปเห็นหน่อไม้ส้มเลยอยากกินปลาสะปลาสะแงงแกงใส่หน่อไม้ส้มจ้ะ เห็นบ่ปลาสะแงงแกงใส่หน่อไม้ส้ม กับข้าวบ้านๆเฮาล่ะจ้ะ คิดฮอดบ้านเลยบัดนี้เมนูนี้โอ้ มากินนำกันเด้อจ้ะเด้อ มาแซ่บๆนำกัน สาวสกลก็กลับมาแล้ว ช่วยกดติดตาม ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้สาวสกลแหน่เด้อจ้ะ มาคอมเมนต์ช่วยกันแหน่ ยังคิดฮอดกันบ่ ลืมสาวสกลละบ่ มีติ๊บข้าวคือเก่าจ้ะ เต็มติ๊บคือเก่า มาจ้ะ มากินนำกัน ย้านพี่น้องลืมแล้ว บ่ได้อัดคลิปโดนแล้วจ้ะ มาจ้ะ กินนำกันเด้อ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาสะแงงจ้ะ คลิปแรกของปีแล้ว บ่ได้เฮ็ดคลิปโดนแล้วจ้ะ มันสิพอปีแล้วบ่มากินนำกันไปย่างตลาดแล้ว ไปเห็นหน่อไม้ส้มแล้ว โอ๊ย คิดฮอดแม่เลยจ้ะ คิดฮอดบ้านเลย มากินนำกัน อื เดี๋ยวแมงวันก็อร่อย อืมบรรยากาศบ้านๆนะนั่งกินอยู่ป่ากล้วย ใต้ต้นบักม่วง มันร้อนจ้ะอากาศร้อนร้อน นี่ยังบ่มีสาร อากาศร้อนมานั่งกินใต้ร่มไม้ บรรยากาศบ้านเรา แบบบ้านๆเลยจ้ะ มือจับเลยนะ บ่ได้เฮ็ดคลิปโดนแล้ว อย่าลืมกันนะ กลับมาติดตามกลับมาเบิ่งสาวสกลเนี่ย แซ่บๆ ปลาทอด ปลาสะแงงทอด ปลาขยง คลิปแรกของปี เมนูคือทอดบ้าน อืม เขาก็บรรยากาศ บ้านๆ อืม แซ่บครับ แมงวันก็หลายหลาย ตอนหน่อไม้ส้มก็สะใจคัก อร่อย บ่ได้กินโดนก็แซ่บ แซ่บ มักกิน แซ่บดี แซ่บ อากาศเย็นเย็น บรรยากาศบ้านๆ อิ่มเลยจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วจ้ะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้สาวสกลคนคำตากล้าเด้อจ้ะอย่าลืมกันเด้อพ้อกันคลิปหน้าจ้า